สวัสดีครับมาดูพระเครื่องกับช่อง YouTube ไอชัยนาทนะฮะ สมเด็จหลังตาแผ่นดินนะครับเนื้อสวยๆเลย สมเด็จหลังตาแผ่นดินนะครับสภาพสมบูรณ์นะครับ เนื้อสวยเอาห้าร้อยบาทนะฮะห้าร้อยบาท พระแก้วนะครับหลวงพ่อเจียงรุ่นสามนะครับ แก้วพ่อเจียงรุ่นสาม ของเก๊เยอะมากนะฮะ พระแก้วหลวงพ่อเจียงเนี่ยออกแบบพุทธศิลป์เนี่ยสวยมาก แก้วหลวงพ่อเจียงนะครับ ของเก๊ทำไม่ได้นะครับของเก๊เขาจะผอมนะบัว เนี่ยเขาจะแบนรีบนะครับของแท้ต้องเป็นสันเป็นตั้งแบบนี้นะ พระล่ำ เอา หนึ่งพันสามร้อย นะครับ หนึ่งพันสามร้อย บาท พระหางหมากหลวงพ่อสิงห์ดำวัดท่าสุงนะครับพิมพ์ฐานตุ่มนิยมนะครับ องค์นี้พิเศษปิดทองนะฮะปิดทองเร่งลาภ แล้วดูความคมชัดนะฮะพระสวยมากนะครับปิดทองเก่า ดูด้านล่างด้านหลังนะครับ พระเนี่ยถ้าสภาพเนี่ยชัดหน้าชัดหลังนะถ้าไม่ปิดทองนะจะประมาณ สี่พันห้าร้อย ถึง ห้าพัน นะครับ ปิดทองเนี่ยเปิดกัน หกพัน กว่านะฮะ แล้วได้บล็อกนิยมพระสวย ทองเก่านะทองแห้ง หน้าชัดหลังชัด เอา สี่พันแปดร้อย นะครับ สี่พันแปดร้อย บาท สมเด็จศาสดานะครับสมเด็จรุ่นแรกของ พระญาณสังวรนะครับ ปีหนึ่งหก ใช้มวลสารของพระจิตรลดาเป็นหลักนะครับรุ่นนี้ ตรงสายเนี่ยเปิดกันหมื่นกว่านะครับ พระสมเด็จศาสดา ได้เลี่ยม เดิมสุดคลาสสิกนะเลี่ยมเก่าแล้วกันเลี่ยมเก่าเลี่ยมวินเทจนะเลี่ยมจะเป็นไม่มีแกนสมัยก่อนนะครับ ขอบก็ต้องปิ้นแบบนี้นะมีของเก๊ทำไปทำเรื่องขอบไม่ได้นะทำคมชัด พระสมเด็จศาสดาปีหนึ่งหก ซึ่งอาจารย์วิรัตท่าประจันจะไล่เก็บอยู่นะครับ ท่านโพสต์บ่อย สมเด็จรุ่นนี้นะเอา หกพัน บาทนะครับเอา หกพัน บาทสมเด็จศาสดาปีหนึ่งหกสมเด็จรุ่นแรกพระญาณสังวรนะครับ ขุนแผนไข่ผ่านะครับหลวงพ่อแก้วเกสโลนะครับ วัดละหารไร่ มาพร้อมเลี่ยมเงินนะครับพระเปลือยนี่สามพันกว่านะมาพร้อมเลี่ยมเงิน เอาสามพันนะครับสามพันบาท เนื้อดำ สามพันบาท <coughs> หนุมาน หนุมาน หลวงปู่ทิมวัดพระขาวนะครับเนื้อนวโลหะ มานสวยมากนะฮะหลวงปู่ทิมวัดพระขาวเอาเจ็ดร้อยนะครับเจ็ดร้อยบาท เหรียญเงิน รัชกาลที่หกนะครับเนื้อเงิน ขอบกระบอก ปีสองสี่ห้าแปดนะครับเนื้อเงินขอบกระบอกสองสี่ห้าแปด เอาหนึ่งพันนะครับหนึ่งพันบาท เหรียญหลวงพ่อเงินนะครับสิบทัศหลวงพ่อเงินบล็อกนิยม ข้อศอกขาด ปีหนึ่งสองนะครับ สิบทัศหลวงพ่อเงินนิยมข้อศอกขาดปีสองห้าหนึ่งสอง ซอเงินวัดดอนยายหอมนะเอาหนึ่งพันห้าร้อยบาท เหรียญสามรอบในหลวงกระไหลทองนะครับ สามรอบในหลวงกระไหลทองเนี่ยห้าร้อยบาทนะฮะห้าร้อยบาท ปีศูนย์หก เหรียญ หลวงพ่อบุญแก้วนะครับวัดปากน้ำจังหวัดเพชรบูรณ์เนื้ออัลปาก้า หลวงพ่อบุญแก้ว เอาเจ็ดร้อยนะฮะเจ็ดร้อยบาท พระพุทธอ่าเหรียญล่อห้าหลังพระพุทธชินราชนะครับหลวงปู่ทิมปลุกเสก เอาสี่ร้อยนะฮะสี่ร้อยบาทร้อยปีปีหนึ่งหนึ่งนะ หลวงปู่ทิมวัดละหารไร่ปลุกเสกเอาสี่ร้อยบาท นางพญาเข้าตุ่มปีสองพันห้าร้อยนะครับหลวงพ่อจงวัดหน้าต่างนอกนะฮะ เอาแปดร้อยนะแปดร้อยบาทเนื้อดิน นางพญาเข้าตุ่มนะครับหลวงพ่อจงแปดร้อยบาท รูปหล่อหลวงพ่อสมชายนะครับวัดเขาสุกิม น่าจะเป็นรูปหล่อรุ่นแรกนะฮะ พ่อสมชายวัดเขาสุกิม รูปกิ่ง รูปหล่อหลวงพ่อสมชายนี่เอาเจ็ดร้อยนะครับเจ็ดร้อยบาท ปิด ตามหาลาภหลวงพ่อฤาษี <coughs> ลิงดำนะครับหลัง ตัวหนังสือ ปิดตามหาลาภหลวงพ่อสิงห์ดำหลังตัวหนังสือเอา หนึ่งพัน บาทนะครับ หนึ่งพัน บาท ล็อกเก็ตหลวงพ่อสาครวัดหนองกลับนะครับจุดเจริญพร เลขโค้ดหนึ่งหนึ่งเก้านะฮะ ฝั่งตะกรุดฝั่งพลอยมีเกษานะครับเจ็ดร้อยบาท หลวงพ่อสาครวัดหนองกลับนะใครสนใจรายการไหนก็ทักไลน์มานะครับสวัสดีครับ